สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งคนเอ่ย มาก่อนเวลานิดหน่อยนะจ๊ะ ฟังเพลงรอไปก่อน เดี๋ยว1 ทุ่มเรา เข้ามาตกแต่งภาพเพลินๆกันดีกว่านะ อ้าวเข้ามาแล้วหายไปแล้วไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวจบเพลงนี้ก็เริ่มเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้โห มาจ้องรอกันเลย น่ารักที่สุดเลย จะจบเพลงแรกแล้ว สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว สวัสดีทักทายกันก่อนนะจ๊ะ ตามนัดเลยเวลาดี1 ทุ่มตรงทุกวันเสาร์นะคะ ถ้าไม่ติดธุระไปไหนหรือทำอะไรก็ทุกวันเสาร์เรามาเจอกันที่เพจนายเก้าพาเพลิน แบ่งปันเทคนิคการตกแต่งภาพสนุกๆมากมายเลยนะจ๊ะ ให้สำหรับคนที่ชอบในงานศิลปะ แล้วก็อยากตกแต่งภาพเพื่อพื้นฐานนะ ตกแต่งภาพเป็นเอาก่อนที่จะมาเข้าเรื่องเรามาคุยกันก่อน เดี๋ยวนายกลับกล้องให้ดูนะว่าแอปตกแต่งภาพมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วขอความ อุปการะคุณช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ จะขอบพระคุณมากเลยนะ เพราะเราไม่ได้เสียเงินอยู่แล้วนะ แล้วเราก็ไม่ได้คิดเงิน แต่เราอยากแชร์ออกไปเพื่อให้คนที่เขารัก ในการตกแต่งภาพเหมือนกับเราได้เข้ามาดูแล้วก็ไปฝึกทำกันนะสนุกสนุกนะคะเดี๋ยวจะกลับกล้องก่อนให้ดูว่าในแอป ปกติแล้วนะแอปตกแต่งภาพมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวนายเอาให้ดูก่อนนะว่ามันมีอะไรก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะคะ ว่าวันนี้โอ้ย <laughs> ไปร้องเพลงมาก่อนที่จะเข้ามาสักครู่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวก่อนเนี่ยระหว่างรอท่านผู้ชมเราก็ไปร้องเพลงมานะจ๊ะ นี่ค่ะแอปที่อันนี้แนะนำเบื้องต้นก่อนนะว่าแอปสำหรับตกแต่งภาพมีเยอะแยะมากมายเลย แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ เข้าไปลองเล่นดูไม่มีอะไรผิดอะไรถูก แต่ว่านายยินดีที่จะไปศึกษาแล้วก็เอามาแบ่งปันทุกๆคนทุกวันเสาร์แบบนี้แหละอาจจะไม่เก่งที่สุดหรือว่าดีที่สุด แต่ว่าเอามาเป็นงานพื้นฐานให้กับทุกๆคนนะ ส่วนใหญ่นี่เห็นไหมทุกคนแอป basic เลยนะจะเป็นเนี่ย PicsArt นะคะ PicsArt นี่ใช้บ่อยมากนะ แล้วก็อันนี้Meitu ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มันจะเป็นแอปที่ตกแต่งหน้าให้เหมือนคนจีนเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็น Photogrid นะคะ แล้วก็เยอะแยะเลย Phonto แต่วันนี้นายจะเข้ามาแนะนำทุกๆคนเกี่ยวกับแอปตกแต่งภาพตัวหนึ่งค่ะ เอ้าอันนี้ก็ใช่เขาก็แนะนำไว้เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เลยนะคะเป็นแอปสำหรับการตกแต่งสีนะคะ หรือว่าวันนี้นี่อันนี้ Snapseed นะแอปตัวนี้ใครใครเคยใช้ไหมคะ เดี๋ยวเราหันหน้ามาคุยกันก่อน คนที่เข้ามาดูแล้วกดคุยกันได้นะคะ เพื่อมีปฏิสัมพันธ์นะในการเรียนรู้นะคะ พี่ฝ้ายเคยใช้ไหมใครใช้แอป Snapseed บ้างไหมคะ ถ้าใครไม่เคยใช้ก็ มาวันนี้ไม่ได้สอนเยอะแยะนะวันนี้จะมาอย่างตามหัวข้อเลยวันนี้มาสอนเกี่ยวกับการทำภาพเบลอภาพเฉพาะจุดนะแล้วก็การรีทัชภาพยับยับคุณเคยไหมว่าเวลาเราไปถ่ายรูปอะไรมาแล้วแบบใส่เสื้อผ้า <laughs> เสื้อผ้าไม่ได้รีดอะไรเงี้ยเสื้อผ้าไม่ได้รีดแล้วมันแบบอาจจะยับแล้วพอถ่ายภาพออกมาดูแลดูไม่สวยเราสามารถใช้แอปตัวนี้แหละแอป snapseed เนี่ยในการทำให้ภาพมันดูเรียบแต่ไม่แน่ใจนะว่าทำรอยเรียบของตีนกาได้หรือเปล่านะ <laughs> อาจารย์เดี๋ยวใกล้1 ทุ่มพอดีเลยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเลยนะคะอยู่กี่คนเราก็สอนนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นกิจกรรมหนึ่งเนาะมันเหมือนกับว่าเอ้ยทุกวันเสาร์เราจะได้มาเจอกับคนที่เขาอยากเรียนรู้แล้วก็คนที่เขาติดตามเราจริงๆแล้วก็เราไม่รบกวนเวลาคุณนานค่ะเพียงแค่30 นาทีเองนะมาอยู่คุยเป็นเพื่อนกันใครที่มีธุระก็ไม่เป็นไรแต่ใครไม่มีธุระเข้ามาดูได้เลยนะจ๊ะอ้าวแอป snapseed นะเคยไหม เคยใช้แอป snapseed กันไหมเดี๋ยว1 ทุ่มพอดีเลยเราเริ่มกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนการทำเอาการรีทัชภาพก่อนนะว่าแบบเวลาไปถ่ายรูปมาแล้วเกิดแบบโอ๊ยฉันลืมรีดผ้าเสื้อผ้ายับอะไรเงี้ยถ้าเสื้อมันยับเราสามารถเราไม่ต้องกังวลใจนะถ้ามันมีรอยยับทำอย่างนี้ได้เลยอ้าวกลับกล้องกันเลยพร้อมไหมจ๊ะพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมให้หน่อยนะคะพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมให้หน่อยจะได้รู้ว่าไม่ได้พูดคนเดียวถ้าพูดคนเดียวเดี๋ยวก็จะรีบรีบรีบพูดไปเลยนะรีบพูดเสร็จแล้วก็ไปดูหนังจีนดีกว่ากำลังแบบสนุกสนานกันเลยทีเดียว <laughs> บรรยากาศตอนนี้ก็แบบนะที่ทางไหนฝนตกกันบ้างอยากฝนตกเหลือเกินนะมันร้อนมากๆเลยจ้ะอ้าวต่อไปถ้าพร้อมกดพร้อมให้หน่อยนะเราจะมาทำการรีทัชภาพนะคะรีทัชภาพที่มันเป็นแบบถ่ายรูปมาแล้วเจอภาพเสื้อผ้ายับยับเราสามารถแก้ไขได้โดยใช้แอป snapseed กันเลยนะคะกลับกล้องแล้วนะ ใครตามมาทีหลังก็ไม่เป็นไรนะคะเข้ามาดูย้อนหลังได้เลย นี่นะคะแอป snapseed ตัวนี้เลยนะจ๊ะ ไปไหนแล้วเนี่ยเอาไปเก็บไว้ไหนเดี๋ยวก่อน เยอะเยอะนี่ค่ะอยู่ตรงนี้นะแอปตัวนี้ค่ะอันนี้เป็นแอปที่นายใช้ในการตกแต่งภาพแต่ก็ส่วนใหญ่ที่ใช้บ่อยก็คือจะเป็น PicsArt นะนอกนั้นก็ส่วนวิดีโอโชว์ไว้ทำคลิปพวกคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีเยอะแยะค่ะมากมายเลยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนอีกตัวนี้ใบไม้สีเขียวกันนี่นะ snapseed นะจ๊ะ เอาไว้ตกแต่งภาพวันนี้เรียนรีทัชภาพใครเข้ามาแล้วกดให้หน่อยนะว่าการรีทัชภาพยับยับนะคะ เรากดเข้ามาแล้วเรากดใส่ภาพเข้าไปก่อนนะคะ Open แล้วเราก็มาเลือกนี่ค่ะ Open from device นะหมายถึงว่าภาพในโทรศัพท์เราสมมติเราไปถ่ายรูปมาแล้วเราแบบอันนี้นายมีถ่ายอยู่แล้วก็เจอแบบเสื้อผ้ายับยับนี่คุณเห็นรอยยับไหมจ๊ะเห็นรอยยับไหมคะถ้าเห็นพิมพ์เห็นให้หน่อยนะจ๊ะ ถ้าเห็นพิมพ์เห็นให้หน่อยนะคะ ผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนี่เห็นไหมคะเสื้อที่มันเป็นรอยยับคุณไม่ต้องกังวลใจนะถ่ายรูปออกมาเจอผ้ายับยับเราทำการรีทัชได้นะโดยใช้แอป snapseed นี่แหละอันนี้เราเปิดมาแล้วนะคะคุณก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะขอโทษนะที่ของนายมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษแต่เดี๋ยวจะพูดกำกับภาษาไทยไว้ให้นะคะ พอเสร็จแล้วเข้ามาที่นี่เลยค่ะเครื่องมือนะคะ Tool ใครเข้ามาแล้วกดทักทายกันด้วยนะคะคำว่า Tool นะ TOOLS เครื่องมือนะคะเราจะมาทำการรีทัชรอยยับตรงเนี้ย นะว่าถ่ายออกมาถ่ายรูปไม่สวยเลยยับมากอย่างนี้กดเข้ามาเสร็จนะคะอุปกรณ์เข้ามาที่ Healing เลยค่ะแก้ไขภาพที่มันเป็นรูปกากบาทไขว้กันนะคุณเห็นไหมที่เป็นรูปกากบาทไขว้กันนะคำว่า Healing นะคะคุณกดเข้าไป พอเสร็จแล้วคุณก็ลากเลยค่ะลากตรงรอยยับที่คุณอยากแก้ไขนะคะคุณดึงเลยนะกดแล้วคุณก็ดึงลากลงมา ปึ้งเห็นไหมรอยยับหายไปแล้วนะไม่ต้องรีดผ้าเลย นี่เห็นไหมคะคุณเท่านี้เองอันนี้เป็นการรีทัชภาพนะทำแก้ไขภาพพวกรอยยับยับคุณเห็นไหมเห็นไหมคะถ้าเห็นพิมพ์เห็นนะจ๊ะพอเสร็จแล้วเราก็สามารถกด save ได้เลยกด save โดยที่เครื่องหมายถูกแล้วก็กด export เลยนะจ๊ะ export ก็คือการส่งออกไฟล์แล้วก็กดไม่ใช่แชร์นะกดผิด ไม่ใช่กดแชร์กด save อันนี้ export เสร็จแล้วเราก็กด save ค่ะนี่ save ภาพนี่เห็นไหม นี่ภาพที่เป็นรอยยับหายไปแล้วจ้าโอ้ ดีไปอีกนะไม่ต้องรีดผ้า หันมาคุยกันก่อนเนี่ยเห็นไหมคะแป๊บเดียวเองนะคุณไม่ต้องรีดผ้าเลยนะผ้ายับแล้วคุณไปถ่ายรูปแล้วมันเจอแบบไม่สวยเนาะถ่ายรูปแล้วมันเจอรอยยับเนี่ยเราก็สามารถนี่เอาภาพมาแก้ไขในแอป snapseed ได้เลยนะเป็นการ healing สวัสดีจ้าเสียน้อยสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะ มาเจอกันทุกวันเสาร์เลยน่ารักที่สุดเลยนะคลายเครียดตกแต่งภาพสวยงามนะคะแต่ว่ายังไม่เคยลองนะว่าถ้าเกิดถ่ายออกมาแล้วยิ้มมีตีนกาเยอะๆเนี่ยจะรีทัชตีนกาออกได้หรือเปล่า <laughs> ต้องไปลองดูนะต้องไปลองดูนะลองยิ้มเยอะๆลองยิ้มเยอะๆแล้วถ้าตีนกาขึ้นเราเดี๋ยวไปรีทัชดูนะอันนี้เสร็จแล้วสำหรับการรีทัชภาพที่มีรอยยับยับนะลองเอาไปทำกันดูนะมันแบบ สนุกสนานการตกแต่งภาพนะคะต่อไปจะเป็นการทำภาพเบลอภาพเบลอหรือภาพเคลื่อนไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวภาพเบลอเฉพาะจุดนะปกติแล้วนายเคยสอนไปแล้วที่สำหรับใช้ภาพทำภาพหน้าชัดหลังเบลอใช่ป่ะ หน้าชัดหลังเบลอแอป Focus แต่อันนั้นมันจะใช้ได้เฉพาะโทรศัพท์มือถือของ iPhone แต่ตอนนี้มีอีกแอปหนึ่งที่ทั้ง iPhone และ Android สามารถทำได้นะคะทำภาพเบลอเฉพาะจุดนะ เดี๋ยวนายจะกลับกล้องใช้แอป Snapseed เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดทักทายกันนะ กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นวิทยาทานก็จะขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ฟังเพลงจีนไปด้วยนะ ไลฟ์สดเสร็จก็จะไปดูละผ่อนคลายเรื่องนี้ <laughs> ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นการทำภาพเบลอนะคะ เบลอเฉพาะจุดคุณเข้ามาใหม่นะคะ เปิดใหม่แล้วเปิดเอาภาพใหม่นะ Open นะคะ Open แล้วเราก็นี่เหมือนเดิมค่ะ Open from device ก็คือเปิดภาพในอัลบั้มของเรานะ สมมตินายจะทำภาพเบลอเฉพาะจุดให้คุณดูนะคะ เอาภาพที่มันมี background ชัดๆเนาะแป๊บนึงหาก่อน ไม่ค่อยได้ถ่ายภาพกับธรรมชาติเลยช่วงนี้ อันไหนดี เอาอันนี้กันละกันเนาะสมมติ สมมติทำภาพเนี้ยแต่คุณอยากทำความว้าวให้กับภาพโดยการที่ทำฉากหลังมันไม่ชัดนะคะทำฉากหลังไม่ชัดหรือทำให้มันเบลอคุณสามารถนี่เลยเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เข้าไปที่เครื่องมือตรงนี้นะ เข้าแอป Snapseed เหมือนเดิมนะที่เป็นใบไม้สีเขียวนะคะพอเสร็จแล้วนะคะ คุณเลือกเข้ามาตรงนี้ Lens Blur นะคะ เข้ามาตรงคำว่า Lens Blur นี่นะคะ ภาษาไทยก็เขียนเหมือนกันเลยนะคะ การทำภาพไม่ชัด พอเสร็จแล้วคุณจะเห็นไหมว่ามันจะเป็นจุดกลมๆแบบนี้นะคะ เป็นจุดกลมๆให้เราเลือกความไม่ชัดค่ะ เราจะเลือกว่าให้ชัดเฉพาะตรงไหน เดี๋ยวเราขยายก่อน สมมุติเราจะให้ชัดแค่ตรงหน้าเราแล้วจะให้ข้างหลังมันไม่ชัดนะคะ พอคุณกำหนดจุดระยะชัดแล้ว สมมุติคุณจะให้ชัดแค่หน้าใช่ไหมคะ คุณก็กดลากเลย คุณเห็นแถบสีฟ้าๆตรงนี้ไหม เห็นไหมคะ เห็นแถบสีฟ้าๆตรงนี้ไหม คุณไม่ต้องไปกดตรงนั้นนะ กดตรงนี้เลย กดที่ภาพแล้วคุณลาก เห็นไหม กดที่ภาพแล้วคุณลากได้เลย คุณก็จะเห็นว่าสีฟ้ามันวิ่งอยู่นะ อีกเส้นสีฟ้าเนี่ย แล้วแต่ว่าคุณจะเอาเบลอแค่ไหน คุณเห็นไหม คุณเห็นข้างหลังไหมคะว่าข้างหลังภาพมันไม่ชัดแล้ว มันจะชัดเฉพาะหน้าเราและฉากหลังมันเบลอ อันนี้ก็คือเทคนิคการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอแบบง่ายๆที่ระบบ iOS กับ Android สามารถทำได้นะจ๊ะ เห็นไหมพอถ้าคุณนี่ พอเสร็จแล้วคุณถ้าเอาจะอันนี้ถอยไปได้ คุณก็กดที่รูปนี้แหละนะคะเนี่ย อันนี้คือชัดเหมือนเดิมแล้วสมมติภาพคุณอยากทำข้างหลังมันเบลอนี่คุณก็ลากแค่นี้เอง เอาไปเซตตัวที่อยากทำให้มันชัดก่อนนะคะ แล้วคุณก็ทำข้างหลังมันเบลอโดยกันเนี่ย กดลากนะคะ กดลากแถบสีฟ้ามันก็จะวิ่งเนี่ยความเบลอแล้วแต่คุณเลย แล้วแต่คุณพอใจว่าคุณจะทำเบลอขนาดไหนนะ แค่นี้เองง่ายมากเลย แล้วก็กด save กด save เสร็จแล้วก็ export ค่ะ export ไฟล์แล้วก็กด save เลยไว้ในเครื่องของคุณ นี่ modify นี่คุณก็จะได้ฉากหลังเบลอๆแบบนี้แล้วนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะทุกๆคน ติ๊ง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 ทานข้าวกันหรือยังเอ่ยวันนี้นี่นะคะ คนเข้ามาไม่เยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ จะเข้ามากี่คนก็ถือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนนายแล้วก็เข้ามาเรียนรู้เทคนิคการทำภาพ เทคนิคการทำภาพที่แบบสนุกสนานนะมันมีอีกเยอะเลยนะที่สำหรับการทำอ่ะตามทันกันไหมเอ่ยที่ดูอยู่นี้ตามทันไหมคะ ถ้าตามทันก็จะข้ามไปเลยนะ ถ้าตามทันแล้วอ่ะ ถ้าไม่ทันจะได้กลับมาย้อนให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะคะ มันง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเอาดูหน้าตาอุปกรณ์อันอื่นของมันนะ วันนี้สอน2เรื่องสำหรับเรื่องการทำรีทัชภาพที่มันยับยับกับการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าการเบลอภาพเฉพาะจุดนะคะ มันมีหลายแอปมากมายที่ทำได้นะ แต่ว่าอันนี้นายจะมาแนะนำสำหรับการใช้ snapseed นะคะ พอ snapseed อ่ะกลับกล้องใหม่ เนี่ยค่ะ ส่วนปุ่มเมนูอื่นคุณลองไปเล่นดูนะ มันจะมีแบบเนี่ยอุปกรณ์อื่นเยอะแยะมากมายเลยที่ให้ไปลองเล่นใส่ภาพซ้อนก็ได้ค่ะ ถ้าภาพซ้อนทุกคนก็มาใช้ที่นี่เลยนี่ที่มันเป็นรูปซ้อนกันเนี่ย Double Exposure ลองดูไหมเดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ใส่ภาพซ้อนนะคุณก็เลือกที่คุณอยากเลือกภาพซ้อนก็คือมาเลือกตรงนี้นะที่มันเป็นรูปบวกภาพเนี่ย บวกภาพแล้วสมมุติเราเอาภาพไหนซ้อน สมมตินายเอาภาพนี้ซ้อน ก็เลือกภาพนี้ นี่ภาพมันก็จะซ้อนกันเห็นปะคุณเห็นไหมนี่คุณสามารถเลือกวาง ขยายเล็กใหญ่แล้วก็นี่เห็นไหมคะ เลือกซ้อนภาพได้เลย คุณอยากจะมีสองคนมีฝาแฝดอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็สามารถทำได้ค่ะทุกคนสามารถทำได้เลยนะ อันนี้การเอาภาพมาซ้อนกันนะคะ เข้าที่เมนู Double Exposure เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วแต่เราจัดวางเลยนะคะ อันนี้คือการทำภาพซ้อนในนี้นะพอสมมติคุณโอเคแล้วคุณก็กด save เหมือนเดิมนะคะ Export เลย โอ้ยฟังเพลงจนจะจบแล้วอยากไปดูหนังจีนแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ modify นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะ มันมีปุ่มเยอะแยะ คุณลองไปเล่นดูนะ นี่เห็นไหมคะ ไอ้พวกนี้อีกเนี่ย perspective ก็คือการดึงภาพมันอย่างนี้นะคะ แบบเนี่ย การทำภาพให้มันดูยาว หรือว่าแบบอยากขายาวดูแบบขาเรียวอะไรคุณก็ดึงเอาซ้ายขวาได้หมดเลย อันนี้คือ perspective การกำหนดความกว้างชัดลึกของภาพนะคะ คุณเข้าไปเล่นเมนูไหนคุณสามารถเข้าไปดูตรงในเมนูของมันได้ อันนี้ perspective นะคะ เนี่ยง่ายนิดเดียวเองนะ มีเมนูอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ให้เราเล่นอ่ะออกก่อน นี่นะคะ ใครที่ตามเข้ามาดูเข้าตรงเมนูนี้นะ ที่เป็นเมนู tools นะคะ สวัสดีค่ะพี่เกตมณีโค้ชจะไปแล้วนะ เพราะว่าเข้ามาพอสมควรแล้วนะ สักระยะแล้วมาบอกวิธีเล่นสนุกสนุกให้กับหลายคนเนี่ยอุปกรณ์มันเยอะมากเลยคุณไม่ต้องกลัวว่าอันไหนมันจะผิดผิดถูกถูกคุณก็ลองกลับเข้าไปใช้ดูนะคะ สนุกมากนะการตกแต่งภาพอุ้ยใครมาชวนทำอะไรอีก หันหน้ามาคุยกันก่อนนะจ๊ะ วันนี้แบบอยู่กันไปแบบเงียบๆเหงาๆเหรอไม่เงียบไม่เหงาค่ะนะคะทำกิจกรรมนะถ้าใครที่เงียบเหงาก็หากิจกรรมทำนะไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภาพการร้องเพลงการออกมาไลฟ์สดขายของของคุณนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ อยู่กับโค้ชไม่กี่นาทีเองเมื่อกี้เรามากี่นาทีเนี่ย20 นาทีปุ๊บได้เทคนิคการตกแต่งภาพสนุกสนุกมากมายแล้วเวลาที่เหลือก็เอาไปลองทำกันดูนะรับรองว่าแบบมันเป็นอะไรที่สนุกเพลิดเพลินนะคะใส่พลังงานก็จะบอกทุกครั้งนะเวลาเข้ามาในการทำอะไรก็ตามอ่ะใส่พลังงานบวกในการทำงานของคุณนะมันจะทำให้ ดึงดูดสิ่งที่บวกบวกสิ่งดีๆเข้ามานะอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะแม่ค้าออนไลน์ต่างๆทั้งหลายอ่ะในยุคสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หรือว่าในยุคโรคระบาดแบบนี้คืออย่าเพิ่งท้อทุกคนควรจะมีกำลังใจที่ดีนะเพราะฉะนั้นการถ้าท้อถ้าการที่เราท้อหรือว่าเราใส่พลังงานลบเข้าไปมันก็จะดึงดูดแต่สิ่งลบๆเข้ามาค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีอะไรทำหรือว่า ห่อเหี่ยวท้อแท้เข้ามาดูในช่องนี้ของเราได้นะเราก็พยายามสรรหาสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆสนุกๆมาให้กับทุกๆคนนะอาจจะช่วยทุกคนได้มากไม่มากก็น้อยนะไม่ได้อาจจะไม่ได้ช่วยสร้างรายได้อะไรแต่ว่ามันก็สร้างความเพลิดเพลินใจให้กับทุกคนแล้วทุกคนก็สามารถเอาอันเนี้ยไปต่อยอดในงานของคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มาไวเคลมไวไหมมาไวไปไวมากๆเลยนะก็มากันพอหอมปากหอมคอให้พอหายคิดถึงกันหรือว่าใครที่อยากให้ช่วยสอนตกแต่งภาพในส่วนตรงไหนสามารถคอมเมนต์หรือ inbox ทิ้งไว้มาได้เลยนะนายก็จะไปศึกษามาแล้วก็มาช่วยแชร์ให้กับทุกๆคนนะว่าตรงนี้มันใช้แอปอันนี้ตกแต่งขอขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามานะคะแอปต่างๆมีเยอะแยะมากมายที่ฟรีๆให้เราสามารถไปดาวน์โหลดแล้วเรียนรู้ได้วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากทุกคนมากๆเลยนะมาไวไปไวหน่อยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยววันอื่นจะมาสอนตกแต่งภาพหรือว่าทำเกี่ยวกับอะไรอีกสามารถกดติดตามอ้อลืมบอกว่า ตอนนี้ทุกคน Facebook เขาจะปลดปุ่มไลค์เพจออกนะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดเนี่ยการสอนกราฟิกภาพสนุกสนุกทุกคนเปลี่ยนเป็นกด follow เพจให้เราด้วยนะกดเป็น follow หน่อยนะคะเพราะว่าถ้ากดไลค์เนี่ยถ้าพี่มาร์คเขาปลดปุ่มกดปุ่มไลค์เพจที่ว่าเขากดถูกใจเพจเราออกอ่ะคุณก็จะถูกเด้งออกไปเลยเพราะฉะนั้นเปลี่ยนมาเป็น follow ให้นายด้วยนะจ๊ะขอขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นกันต่อละขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะยอดขายรัวๆกันทุกคนเลยทำอะไรก็คิดเงินขอให้เงินได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะมีความสุขในทุกๆวันจ้าบ๊ายบายขอบคุณมากๆเลยนะ